วิชชาธรรมกายใช้วิธีฝึกสมาธิแบบไหน ทำไมต้องศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดย รอ ลิ่วเฉลิมวงศ์ อ่านโดย นานา วิชชาธรรมกายใช้วิธีฝึกสมาธิแบบไหน ทำไมต้องศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วรู้ได้อย่างไรว่า จุดศูนย์กลางมวล หรือจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายมนุษย์ ในท่านั่งขัดสมาธิอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วิชชาธรรมกายใช้วิธีฝึกสมาธิแบบไหน การฝึกสมาธิหรือการเจริญกรรมฐานมีสองแบบ คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งการฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ สดจันทสโรเอามาสอน และถูกถ่ายทอดมาจนถึงคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง จนกระทั่งถึงหลวงพ่อธรรมชโย เป็นทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีสมถกรรมฐานเป็นรากฐานฝึกใจให้หยุดนิ่ง ก่อนจะก้าวไปสู่ขั้นวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งก็คือ การเข้าถึงพระธรรมกายภายใน การฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย เป็นทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับการฝึกสมาธิในขั้นสมถะเบื้องต้นของวิชชาธรรมกายนั้น ตรงกับหลักการเจริญกรรมฐาน ซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคหลายวิธีด้วยกัน เช่น หนึ่ง อานาปานสติ สอง อาโลกสิณ สาม พุทธานุสติ สี่ จาคานุสติ ห้า ศีลานุสติ หก สังฆานุสติ เจ็ด นีลกสิณ แปด มรณานุสติ เก้า กายคตาสติ อานาปานสติ คือการทำสมาธิโดยกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ แต่ที่บอกว่าการนั่งสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายมีหลักการตรงกับอานาปานสติ ก็เพราะในเบื้องต้นของการสอนทำสมาธิในวิชชาธรรมกาย จะต้องให้ลูกศิษย์รู้จักฐานที่ตั้งของใจทั้งเจ็ดฐานก่อน ซึ่งเวลาปฏิบัติจะเคลื่อนนิมิตไปตามฐานที่ตั้งของใจทั้งเจ็ดฐาน โดยเริ่มตั้งแต่ฐานที่หนึ่งไปถึงฐานที่เจ็ด จากนั้นให้เคลื่อนกลับจากฐานที่เจ็ด ไล่ลำดับย้อนกลับไปยังฐานที่หนึ่งใหม่ ทำย้อนไปย้อนมาอย่างนี้ ซึ่งเส้นทางการเคลื่อนนิมิตก็คือทางเดินของลมหายใจเข้าออกนั่นเอง และเมื่อฝึกอย่างนี้จนสติอยู่กับเนื้อกับตัว ลมหายใจจะเริ่มสงบ แล้วมาหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งพอได้อย่างนี้แล้ว ก็ให้เอาใจมากำหนดรู้ไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ นอกจากนี้ การฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย ยังตรงกับหลักการของอาโลกสิณอีกด้วย ซึ่งก็คือกสิณแสงสว่าง เพราะใช้แสงสว่างเป็นนิมิต เช่น ดวงสว่าง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงแก้ว เป็นต้น มากไปกว่านั้น การฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย ยังไปตรงกับหลักการของพุทธานุสติ ซึ่งพุทธานุสติก็คือ การนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ โดยหลวงปู่วัดปากน้ำจะให้บริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมาอรหัง ซึ่งคำว่าสัมมา แปลว่าชอบ ส่วนคำว่าอรหัง แปลว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์ การบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง ซึ่งแปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์โดยชอบ เป็นพุทธานุสติ เพราะเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ซึ่งเมื่อแปลโดยรวมแล้ว จะแปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์โดยชอบ ซึ่งการบริกรรมภาวนาแบบนี้ ก็เพื่อให้ผู้ภาวนา ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง มาถึงยุคปัจจุบัน ในบางกรณีที่บรรดาลูกศิษย์หลายคน มีจริตน้อมไปในทางนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ง่าย นึกแล้วมีความสุข หลวงพ่อธรรมชโย ท่านจะแนะนำให้กำหนดองค์พระแก้วใสสว่างด้วย ซึ่งถือว่าไม่ผิดวิธี แต่กลับยิ่งเป็นการเจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้เข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะได้ทำควบคู่ไปกับการบริกรรมภาวนา นอกจากนี้เนื่องจากมีคนสนใจมาฝึกสมาธิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละคนมีจริตไม่เหมือนกัน ฉะนั้นหลวงพ่อธรรมชโยท่านจึงชี้แนะวิธีการให้เหมาะกับจริตของคนแต่ละประเภท เช่น บางคนชอบทำบุญบริจาคทาน พอทำแล้วก็ปลื้มง่าย ซึ่งขณะที่ปลื้มปลื้ม หลวงพ่อท่านจะเทศให้นึกถึงบุญจากการบริจาคทาน ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งการนึกแบบนี้ไม่ผิดวิธีแต่อย่างใด เพราะการนึกถึงบุญจากการบริจาคทาน จัดเป็นจาคานุสติ ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ วิธี ซึ่งพอนึกแล้วจะทำให้ปลื้ม จิตหลุดจากนิวรณ์ได้ง่าย จนเกิดองค์แห่งฌานทั้งห้าไปตามลำดับ คือวิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา และเข้าถึงธรรมได้ในที่สุด ในทำนองเดียวกัน ถ้าบางคนมีจริตน้อมไปในทางชอบรักษาศีล คือเมื่อรักษาแล้วมีความภูมิใจ ปลื้มใจ ในความบริสุทธิ์ของศีลที่ตัวเองรักษา เวลาหลวงพ่อนำนั่งสมาธิ ท่านก็ให้นึกถึงบุญจากการรักษาศีลที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งการทำแบบนี้ก็ไม่ผิดวิธี เพราะจัดเป็นหนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ วิธี ที่เรียกว่า ศีลานุสติ คือการระลึกถึงศีลของตน ในกรณีที่ลูกศิษย์บางคน เคารพศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำมาก นึกถึงหลวงปู่ได้ง่ายกว่าการนึกถึงอย่างอื่น หลวงพ่อจะให้นึกนิมิตเป็นหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นอารมณ์ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ได้ผิดวิธีแต่อย่างใด เพราะจัดเป็นหนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ วิธี ที่เรียกว่า สังฆานุสติ คือการระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์นั่นเอง ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ในครั้งที่หลวงพ่อสอนชาวโซโลมอนนั่งสมาธิ ท่านให้ชาวโซโลมอนนึกลูกมะพร้าวสีเขียว เป็นนิมิตไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะเป็นสิ่งที่ชาวโซโลมอนนึกได้ง่าย ซึ่งการทำแบบนี้ก็ไม่ผิดวิธีแต่อย่างใด เพราะจัดเป็นหนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ วิธี ที่เรียกว่า นีลกสิณ ก็คือกสิณสีเขียว จากการได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโย พบว่าหลายครั้งที่ท่านนำนั่งสมาธิ ท่านจะให้ระลึกนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อจะได้ไม่ประมาทในชีวิต โดยให้ระลึกไว้เสมอว่า อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ ซึ่งเป็นหนึ่งในการบ้านสิบข้อ ที่ท่านให้ลูกศิษย์ทำทุกวัน ซึ่งการทำแบบนี้ก็ไม่ผิดวิธี เพราะจัดเป็นหนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ วิธี ที่เรียกว่า มรณานุสติ อีกทั้งในช่วงที่มีการบวชพระที่วัด หลวงพ่อธรรมชโย จะสอนให้ผู้บวชทำสมาธิ และระลึกถึงร่างกาย ซึ่งล้วนแต่ไม่สะอาด เช่น ขน ผม เล็บ ฟัน หนัง ซึ่งการทำแบบนี้ก็ไม่ผิดวิธีแต่อย่างใด เพราะจัดเป็นหนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ วิธี ที่เรียกว่า กายคตาสติ จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นว่าวิธีฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายไปตรงกับหลักการเจริญกรรมฐานในคัมภีร์วิสุทธิมรรคหลายวิธี ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่การฝึกสมาธิแบบนี้จะค่อนข้างครอบคลุมและเหมาะกับผู้คนหลากหลายจริต ซึ่งเท่ากับมีตัวช่วยในการตะล่อมใจของผู้ฝึกให้หยุดนิ่งหลายวิธี เพื่อให้เข้าถึงธรรมได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้ ซึ่งในยุคนี้เราจะหาพระอริยสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ที่มาสอนมาชี้แนะเราดีขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จากข้อมูลทั้งหมดจะเห็นว่าการนั่งสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายไม่ใช่วิธีที่ผิดเพี้ยนแต่อย่างใด เพราะล้วนเป็นวิธีที่ปรากฏในคัมภีร์วิสุทธิมรรคทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเราเอามาปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็จะเข้าถึงธรรมแบบง่ายๆ ทำไมต้องศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่ต้องกำหนดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะเมื่อเอาใจมาอยู่สนิทที่ตำแหน่งนี้ จะเกิดสภาวะธรรมภายในไปตามลำดับความละเอียดที่เข้าถึง ตามที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านสอนเอาไว้ ซึ่งไปหาอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือมรดกธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำและทางมรรคผลฉบับพิมพ์ครั้งที่ แปดสิบเอ็ด หลักการสอนสมถวิปัสสนากรรมฐานของพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร จากคำถามที่ว่าทำไมต้องศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดประเด็นนี้หากอธิบายเพิ่มเติมในแง่วิทยาศาสตร์อาจอธิบายได้โดยใช้สมมติฐานว่า เพราะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นจุดที่สมดุลที่สุดเนื่องจากเป็นจุดที่อยู่บริเวณกลางตัวขณะที่นั่งขัดสมาธิ หากเราได้เรียนฟิสิกส์เรื่องสมดุลก็จะรู้ว่าถ้ามีแรงในแนวตั้งฉากมากระทำผ่านจุดศูนย์กลางมวลหรือจุดศูนย์ถ่วงของวัตถุนั้นโดยระยะทางของแนวแรงเท่ากับศูนย์ จะทำให้วัตถุไม่หมุนไม่เคลื่อนที่วัตถุจะเกิดสมดุลหรือพูดง่ายๆก็คือวัตถุจะเสถียรที่สุด สมการโมเมนต์ของแรง M เท่ากับ F คูณ L เท่ากับ F คูณศูนย์ เท่ากับศูนย์นิวตันเมตร M เท่ากับผลคูณระหว่างแรงกับระยะห่างจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงนิวตันเมตร F เท่ากับแรงนิวตัน L เท่ากับระยะห่างจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงเมตร ฉะนั้นจึงขออนุมานในเบื้องต้นว่า ถ้าเรากำหนดใจมาไว้ที่จุดศูนย์กลางมวลหรือจุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย ในท่านั่งขัดสมาธิ ก็น่าจะเป็นจุดที่กายและใจเสถียรและสมดุลที่สุดเช่นกัน แล้วรู้ได้อย่างไรว่า จุดศูนย์กลางมวลหรือจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายมนุษย์ ในท่านั่งขัดสมาธิอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จากการค้นคว้าข้อมูลพบว่า มีนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยได้ทำการทดลองหาจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายมนุษย์ในอิริยาบถต่างๆไว้มากมาย ซึ่งถ้าดูจากภาพจะพบว่าจุดศูนย์ถ่วงมักจะอยู่บริเวณช่องท้อง Kinesiology Axis Physiotherapy Chapter fourteen The Center of Gravity and Stability น่าเสียดายที่ยังไม่มีใครหาจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายมนุษย์ในท่านั่งขัดสมาธิเลย แต่ถ้าจะให้อนุมานจากภาพแล้ว จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายมนุษย์ในท่านั่งขัดสมาธิน่าจะเป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แต่ยังไม่ได้ฟันธงว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรอผลในอนาคต เพื่อจะมีใครทำการทดลองเรื่องนี้ต่อไป ถ้าสนใจอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชชาธรรมกาย สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่านได้ตามหัวข้อดังนี้ หนึ่ง การนั่งสมาธิแล้วเห็นองค์พระมีในพระไตรปิฎกหรือไม่ สามารถหาคำตอบและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือการนั่งสมาธิแล้วเห็นองค์พระมีในพระไตรปิฎกหรือไม่ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลด พี ดี เอฟ สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่าน อีบุ๊ก สอง การปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย ขั้นตอนไหนเป็นสมถะ ขั้นตอนไหนเป็นวิปัสสนา สามารถหาคำตอบและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จากหนังสือรวมพระธรรมเทศนา พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร กันที่ ยี่สิบสี่ ติลักขณาทิคาถา เริ่มหน้า สามร้อยสิบเจ็ด สแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลด พี ดี เอฟ สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่าน อีบุ๊ก และหนังสือทางมรรคผล ฉบับพิมพ์ครั้งที่ แปดสิบเอ็ด สแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลด พี ดี เอฟ สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่าน อีบุ๊ก สาม ในเมื่อสติปัฏฐานสูตร และมหาสติปัฏฐานสูตร เป็นพระสูตรสำคัญที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม อยากทราบว่าวิชชาธรรมกายใช้หลักสติปัฏฐานสูตร และมหาสติปัฏฐานสูตรในการปฏิบัติอย่างไร สามารถหาคำตอบและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จากหนังสือรวมพระธรรมเทศนา พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร กันที่ สี่สิบสี่ สติปัฏฐานสูตร เริ่มหน้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และกันที่ สี่สิบห้า มหาสติปัฏฐานสูตร เริ่มหน้า ห้าร้ เจ็ดสิบสาม สแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลด พี ดี เอฟ สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่าน อีบุ๊ก สี่ ทั้ง สิบแปด กายมีอะไรบ้าง และมีวิธีการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายอย่างไร สามารถหาคำตอบและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จากหนังสือทางมรรคผล ฉบับพิมพ์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และฉบับพิมพ์ครั้งที่ แปดสิบเอ็ด สแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลด พี ดี เอฟ สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่าน อีบุ๊ก ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนนำข้อมูลมาจากคำสอนที่หลวงพ่อธรรมชโยเคยสอนไว้ในหลายโอกาส แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เป็นสำนวนของตนเอง ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ จบบริบูรณ์